ก็สู้กันสู้กันไป
<laughs> สู่กันก็แปดหนึ่งครับเจ็ดหนึ่ง
ไว้สู้ไปไอ้เชื่อดิ
นะครับ
ได้ยินบ่ไอ้หมอเขาบอกค่อยซื้อเลขอันเลขอันฮะเลขอีหยังเขาว่าหนึ่งเก้าแปด
ครับ
เขาบอกไอ้เขียวซื้อเขาบ่ซื้อเขาว่าออกสามศูนย์อี
ครับ
ช่วยได้เงินซื้อหนึ่งเก้าแปดเขาว่า
มันออกเก่งหนาบ่ครับออกเก่งหนาเนาะ
โอ้ย บ่เลขไงเลขห้าน้อยอีเขียวว่าออกอีหลี
อ๋อครับจะออกห้าน้อย
ตายบ่มึงว่าซั่น เขาเฮ็ดงามมันละขายง่ายเลยเขาเฮ็ดมันสวยมันสวยเนาะ
ครับ ครับแม่นอยู่
เขาเฮ็ดอุยุอันยะนี่มันงาม เอาไปพักนี่อ้าวจะเจ็บเอวคอยตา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 ยเพราะเขาก็กะไป งามเนาะ ขายง่ายง่ายข่อยไปขายมันงาม
งามครับ
พระเจ้าบ่หลอกหัวคือข่อย
ฮะ
อ้างงามอยู่
มันงามแบบนั้นเนาะครับเนาะ บ่น่ากิน
งามงามงามบ่
ครับ
ใส่มันของเดียเอาเอาไปพัก มันหลายแม่ถามเป็นยังสิโรคเบิดอ่ะ
ยายไปขายรถ
ยังสิโรคเบิด
ผมบ่ผมมีพอได้กินอยู่
สามเปลี่ยนยังสิโรคเบิดบ่เบิด
ผมผักบุ้งธรรมชาติ
โอ้ยบ่ได้ใส่อีหยังได้นี่ข่อยก็ได้ พอเอาพันมันดีเด้พันบ่
ผักบุ้งผักบุ้งคลองมันมันหลายจบ
บ่ ร้อยเจ้า ที่หอมก็มีแล้วก็เล่นเขาบ่เล่นบ่กระโดดขึ้นมา
มาเด้อเจ็ดตังมาเด้อ
นะ
อิหยังเกาะ
ที่หอมหน่อยกระโดดขึ้นมา
ยายสิ ฝันตองงวดเด้อเด้
เอ้าฝันต่องวดป๊าดผักจะได้คืองามแท้
โอ้ย บ่มีฝันเตียวรถมันออกตัวไหนเตียวเปี้ยเปี้ยรถเขาว่าที่เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดเขา
ขาย
เออ
ว่า
เอาอีหยังนี่ฝันและบ่นี่
บ่ฟันแล้วถือก็ถือเตียวที่เจ็ด
เอามื้อนั้นที่แม่บอกอยู่ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่
ว่ายังว่าเนี่ยมันถือตัวเนาะ
แต่ว่าแต่บ่แม่นของหลานฝันได้พี่น้องแต่มื้อแรกที่มาพุ่นเนาะแม่
ไปคือห้าสิบบาทแท้ไปเอาเงินมาไปตลาดของเขา
มันครบรอบอีดีเนาะยายเนาะเด็กสิบเจ็ดครบรอบดำหน้าจังสิล่ะ
ออกอีหลีตัวที่เจ็ดบาทนี้มันที่เจ็ดแต่แม่นบอก
ครับ
คือแน่นอนแท้พี่น้อง
ที่เจ็ดต้องมันออก มันออกที่เจ็ดแล้วห่อหนังหน้าก็มาออกสองเก่า
ค่ะ
แมนแมนครับ
บาทนี้ซื้อสองเก่า
อันนี้สิซื้อสองเก้าสมมุติ
คอย
มันครบ
ก็นำ
บ่ฝันเลยคอยซื้อรถเลย
มันครบรอบเนาะยายเนาะผมมามันครบรอบ
มันออกอีหยังเพราะว่า
นั่งเจ็บขา
ถ้าออกของสองคนนี้จะได้หลายมันบอก
ฮะ
อืม
แม่นางหก เพราะว่าออกเก้าสองมันเป็นหกสองมันบ่
แฟนคลับเว้าอยู่ว่าเลขหวยเลขแม่เนาเก่ง เก่งแต่มือแรกที่มาเห็นไหม แม่เนาบอกว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดอัน
ไม่ใช่ไร เจ็ดสองหนึ่งหกสองค่ะว่า
เจ็ด แมนเจ็ดสอง
ยายได้จักบาทกว่ายาย
กับเจ็ดสี่พร้อม
ห้าสิบบาท
ได้ห้าสิบบาท
ยังใครกับผู้บ่ได้อยู่ดอกแม่เอ้ย
ครับแม่นอยู่
ก็หาค่าเลขเสียพ่อพันสองพันมัน
อันผู้บ่ได้จักบาทนี่นะ
ไอ้เงี้ยว่าเขาก็จะหักค่าเลขเขาตัว ว่า หกเจ็ดตัว
หัก หักเท่าใดเหลือใส่ก็เท่านั้นล่ะว่าติ
อืมท่านนั่นน่ะอยู่
ค่ะ
ก็ท่านน่ะเป็นมึงพาไปแต่เข้าไปตลาดมือเข้าคนนี้ล่ะ
บ่ได้ไปบ่แม่
เจ้าก็บ่ไปแล้วบอกเสียก็มีบ่ไปเก็บของโน่นนะ
พร้อมลงเลยหน่อยยายเนาะกินข้าวบ่ได้เนาะ
หน้าเนาะมักที่หอม
ฟันบ่ดี
จ้า
โอ้ยข่อยจ้อยตัวข่อยถึงเลย
อืม เป็นหยังดอกแม่
นี่แม่หาสิไปเที่ยวบอกเยอะหลายอยู่เลย
ว่าสิไปอยู่มันบ่มีเวลามันก็อันนั้นมันฝนตก
ว่ามันฝนตกนี่เนาะมันบ่เป็นตะไป จืดต้องกระโปกรีดโอ้ยเขาจะ
ตกตกลิ้นก็ไปได้อยู่แต่ว่าหักอย่างที่แม่เฮ็ดเวียกก็เลยบ่ไปอยากรบกวนกระดอนสินะ
ไอ้คนเศร้าตัวคนลกหงาแม่คนก็เศร้าเรียกว่า
ปู ปูมันให้เนาะงวดนี้หนึ่งเจ็ดเนาะงวดหน้านี่เป็นยังก่อนยาย
ว่าฉันมันมันออกมันออกอย่างละออกโอ้ยออกหกสองกับบอกออกหกสองก็เลยเป็นร้อยสองร้อย
ฤดูเกี่ยวเขา ครับ
แม่นบ่
อ่ะ เนี่ยมันมันมาออกเลย
ที่แรกนั้นพี่น้องตัวเลขของแม่เน่าบอกมือแรกตอนแรกเพิ่นเก่งของพ่อเฮงกับเขาเนาะวันนี้ งวดบางหันน่ะเพิ่นเก่งนั่นเจ็ดหนึ่งหนูจำได้ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามกับเจ็ดสี่แม่
ไปซื้อตัว
มื้อนั้นน่ะจะบอก
ไปซื้ออันตะไลตะนี่กับบักห้านั่นกับบ่มีเบิดนั่นเป็น
ลอตเตอรี่บ่
ตะลี่
บ่เชื่อไปบักอันคนจนคนนั้นก็บ่
โอ้แฟนคลับถามอยู่เจตังคือบ่ไปเอาคนจนแน่
มันบ่มีมันเบิดเจ้าพ่อบอกเขาเจ้า
ขวัญใจคนจน
ที่ไปเอาคนจนจังได้ไปแล้วคนจนมุเจ้าลงคลิปแล้วมุเจ้าพากันเอาเบิดน้องมาข่อยก็เลยบ่ได้ <laughs> เฮาบ่ได้เด้ล่ะบัดนี้
ไปซื้อบ่ได้ด้วยล่ะ ไปซื้อบ่ได้ด้วย
ค่ะ เฮาก็เลยบ่ได้เนาะแม่เนาะ
ว่าที่มันออกเก้าสองเนาะก็หกสองเนาะ หกสองออกหกหนึ่ง
เก้าสอง
มันที่บ่ออกเก้าหนึ่งบ่มันมาหันมันหันหัวขึ้นจังว่าว่าสมมติว่ามันออกหกหนึ่งเนาะ
งวดนี้บ่
มันขันหันหัวขึ้นมันสิหันแต่ว่าเก้าหนึ่งบอกไป
เดี๋ยว บางหันออกเก้าสองแล้วมาออกหกหนึ่งเลยเนาะ
ว่า ว่านี่ว่าเป็นเก้าหนึ่งบ่
แต่ว่าแม่ก็สิว่าเว้าอยู่ได้งวดบางหันว่ามันสิเป็นอัน
นี่ นี่บอก
หนึ่งเก้าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
เขาเจ้าไปมาถึงว่าบ้านน้องดุนเขามีผู้ใดเอามาให้เด็กเขาก็ถือแปดมาเที่ยวมาถึงที่เจ็ดตัวเดียวของบ้านเราอะ
เขาเจ้าเอามาให้บ่
เอามาตก
เอามาแตะกองสลากพุ่นน่ะ
พี่น้องเขาเท่าที่ที่บ้านคอยนี่ละอืมเพราะบ้านคอยไปเอาก่อนน้องหลวงที่เกี่ยมาขายอย่างนี้วันมากเมื่อเห็นมันหมู่บ้านเขาไปหน้า
ค่ะ ค่ะ
มาถึงว่าเขา
โอ้
ว่า
อืม
เจ้ายังยังยังหน้าเลย
อืม
เออที่ตัวข่อยว่าเนาะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอะไรของเนี่ย
ขายกระสูบเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
โอ้ยงอแงงเบิดเหรอมันบ่มีอะไรบ่มีซอก
อืมเขาเจ้าให้อัน
อืม
เจ็ดหนึ่งเลยบ่แม่
ไว้ก็ไปเที่ยวเนี่ย
เจ็ดเขาให้เจ็ดหนึ่งคือหนึ่งเจ็ดตอนที่ว่าเขามาให้นั่นอันที่ว่าเอามาให้จากกองสลากนั่น
เอออันที่เจ็ดว่าซั่นน่ะถึงว่าว่าข่อยบ่รู้จักข่อยบ่
สิบเจ็ด เอากันตรงๆเลยตัวนี้
ข่อยบ่อยู่ข่อยอยู่ข่อยอาจจะสิสิอยู่น่ะข่อยบ่ได้อยู่
โอ
ข่อยซื้อแต่เล็กข่อยก็นี้ไปหน้าเนาะ
้ ค่ะ งวดนี้บ่ได้หมดหลายกระดอติแม่
บ่ได้แล้วซื้อตัวละห้าสิบบาท
เอาไว้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะแม่เนาะ
มันมีเงินเนาะ
บ่แม่นจะไปซื้อหลายกระดอกกระเดี่ยเนาะซื้อน้ำฟังน้ำเขาเนาะแม่เนาะ นะคะ
เออ
แต่ว่าก็ใครอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นยังมีถือกอยู่ไอ้ผู้บ่ถือกอยู่ติจมอยู่ว่าซั่น
เด็ก มันเด้อ มันออก สิบเจ็ดเนี่ย มันสิเป็นหยังเนาะเรื่องแบบข่าว หกหนึ่งออกหกหนึ่งแล้วเนาะออกอย่างทั้งหมดก่อนหอดก็ถือหกหนึ่งในหลายหอดก็ถือ
ฮะ จำบ่ได้ได้แม่เนาะ
ก็จำไว้ก็ถือหลาย
ต้องเบิ่งในสมุด
สมมติเขาไม่ได้เขียนไว้ หกหนึ่งมันมาออกหกสามไม่ถึงสามเลยถือข้าวข่าวข่าว
ฝันงูเหลือมมาใหญ่มันเลยโทรมาบอก
เฮ้ย
งูเหลือม ฝันงูจงอาง
บ่ เขาก็บ่ได้ไปตลาดนัด
โอ้แม่นอยู่เขาถามอยู่ว่าแม่ดานั่น
บอกครับ
ว่าเพิ่นโทรมาบอกเลขบ่ค่ะ
บ่
บ่ได้โทรมาเลยบ่
บ่โทรมาเพิ่นได้เพิ่นมาตลาดนัดมามาตัก
แล้วไปมาตลาดนัดฝนตกว่า
เพราะไงเจ้าไปตลาดนัดเจ้าเห็นเพิ่นบ่
เห็นเพิ่นอยู่บ่พอ
เห็นอยู่
บอกคือบ่ถามแล้วนี่
เพิ่นว่าจังได
เพราะว่าจังได๋ล่ะ
บ่ส่งข่าวเลขเลิกเลยแม่ดา
บ่บ่ได้ส่งข่าวว่าจังได
ฮะ
ถามใจได้ถามแม่ว่ามาว่าซั่นบ่
บอก
แม่ว่ามาบ่
ไปแล้วเนาะ เรียนทุ่มนี่ ไป
ก็บ่รู้เนาะ
ไปยังไงเนาะไปบ่ได้ไป
มันก็บ่ว่าจังได๋เด้อ
จ้ะมันก็บ่ได้เว้าเลขเลยติพ่อ
ว่า
จนเลขแม่เน่าก่อนพี่น้องห้าที่แล้วเบิ่งในหามลืมห้าที่แล้วโอ้ยแม่เน่าบอก
แต่ว่า
ใช่ก็ล่ะ
เจ็ดหนึ่งสิจดของเจ้านี่แล้วเจ้าเก่งเลขงวดนี้แหละ
แต่ว่า ว่าสิเก็ว่าถืออยู่
ว่าจะเอาตัวใดนี่
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวตัวไหน
เพิ่นถามข่าวว่าถือเด็กบ่ถืออยู่ห้าสิบบาท
เฮานะ
ถือศูนย์เจ็ด
หนึ่งเจ็ดอ๋อตั้งแต่ศูนย์เจ็ดบ่ครับ
ที่เจ็ดมันเป็นยังไง
ศูนย์เจ็ดออกหนึ่งเจ็ด
ขอดูเลขขวัญใจคนจนแน่ค่ะแอดมันบ่มีพี่น้อง
มันบ่มีไปซื้อก็บ่ได้
ให้ไปซื้อเข้าเจ้าเบิ่งในคลิปเข้าเจ้าหลดไปซื้อมื้อนั้นบอกพ่อเฮงบอกคักแต่ว่าอยู่หม่องใด
บ่มี
เนาะ
ไปซื้อไปซื้อมาใหม่เนาะ
บอกกู
ฮะ
ถ้าไปซื้ออยู่
อย่าไปซื้อรถไปซื้อต้นหัวปี
ซื้อแต่หัวปีนี่ได้
ครับ
เนาะ
ตอนนี้เนี่ย
หนูก็ย่านมันหมดหนูลง
ไปหา นะเด็
อาทิตย์หน้าไปซื้อรถ
มือนี้แม่นบ่มือนี้แล้วบ่มืออื่น
พ่อ เอาเอาคันยังบ่ได้เอาเงินให้เขาล็อกไว้เลยเนาะ
นะ มืออื่นซื้อรถมืออื่นได้
เนาะ
มืออื่นได้
พระเจ้าสิว่าไปซื้อคือกันเดี๋ยวนี้เขาเบิ่งในคลิปว่า
มันว่า เที่ยวเที่ยวหมู่บ้านเนาะให้หมู่บ้าน
ฮะ
มือวันที่เลย
มื้อนี้วันที่
วันนี้วันที่สองครับ
ที่สองเที่ยวเนาะ
ก็ไปซื้อแต่แม่เจ้าวันที่ที่ที่หาบ่ได้เห็นบ่บ่ได้
บอก
เรื่องทั้งไทยไปซื้อมันก็บ่ได้
อันนั้นคนขายน่ะผมซอยสันๆนะบ่พ่อ
ฮะ
ถามพ่อใหญ่
ผู้ผมซอยสันๆนะบ่ขาย
ผู้ชาย
ใช่บ่
ผู้ชาย
อยู่หม่องใดพ่อใหญ่
ผู้ชายแรก
เออ
ถ้าถ้าเขาได้แรก
โอ้ยพอจัง
เข้าใจแล้วที่ขายเรื่องเบอร์
ไก่กะโลตันแต่เราติดกันกะโลตันเนาะ
ถ้าถ้าแรกถ้าถ้าเขียนได้อยู่เขียนได้นะ
ค่ะ
ได้ได้
เขาเข้าใจแล้วเส้นน้อยเส้นน้อย
เออ
บ่มีเลย
จ้ะ พอดูขวัญใจคนจนก็บ่มีแล้วพี่น้องแม่เน่าบ่ได้บ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยากให้เบิ่งเด้มันบ่มี
โอ้ยถ้าข่อยก็บ่ได้บ่ได้ไปซื้อมันเบิด
แม่น
ซื้อสร้างเบิดนี่ข่อยเงิดหลายอีนี่ เฮ้ยเบิดคักบ่เคยเบิดว่า
แม่งวดนี้อั่นแม่เก่งตัวใด เล่าให้ฟังแหน่จะได้จดไว้พี่น้องสิเอาให้พี่น้องเบิ่ง
ตัวจังไหนตัวไหนเนาะมาพิจารณานี่
ให้พิจารณาสักก่อน
บ้าสิไปซื้อบอกคนจนมาเมืองก็บ่ได้
แฟนคลับบอกว่าอ้าวคนไปซื้อหมดก่อน <laughs> เจ้าว่า
เบิดอีหลีแต่ยายไปซื้อเพิ่นไปซื้อบ่ได้
หมดอีหลีพี่น้องเลย
มันเป็นยาวะ
คุณตาเพิ่นไปซื้ออยู่แต่ว่าบ่ได้
เบิด บ่ได้
นะคะ ถ้าเป็นได้ก็จะเอามาเก่งให้เบิ่งอยู่ดอกอันนี้เลยบ่เห็นบ่ได้จ้ะ นะคะ มันออกหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ด
เลขที่บ้านเนาะมีหนึ่งเบิดตอน
จ้า แม่นทั้งบนทั้งล่าง
มีหนึ่งเบิดตอน
หนึ่งมาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
เนาะ คนขาดบ่ถึงได้งวดนี้มีทั้งหนึ่งหกหนึ่ง
คอยจะไม่ยันไปซื้อฟันจนกันหนึ่ง
ไปซื้อเด้อแม่เด้อ หนูจะได้แม่ไปหา
เออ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 ค่ะ เขาบอกว่าถ้าไม่ลกกาอยู่กาแต่งามงามลกพ่อลกเลย
พ่อลกระบอก
อู้จริงที่งามแต่จริงจริง
ฮะเอามันพ่อลกละติ
อ้าวตัวมันงามเลยล่ะ
เนี่ย
เขาจะลกถึงว่านเขาจะลก
ฟังแม่แม่เน่าบอกว่ากล้าพ่อลกแล้ว
ลกเท่านั้นของขวบล่ะงามมาได้ล่ะคอยตามน้ำใช้มือเด็ดแหลกใช้ตั้งหมูรถมาฝนตกใส่
บ่ได้
ฝนตกแค่มือก้อนเมื่อวานมันตกใส่
จำอะไร รอดน้ำบกไป
น้ำบวกต่อก่อน
อาทิตย์หนึง
อาทิตย์หนึ่งก็โดด
เออเออ
น้ำยังบ่ได้
น้ำก็ไปลกนี่รู้ ลกมาอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
ฝ่ายบริหารหน้านะเป็นว่าเพิ่นสิบริหาร อาทิตย์หนึ่งมันโดนโทษเนาะมันต้องลกไปเลยตอนนี้เนาะแม่เนาะ
มันกินมีน้ำบ่มันเลิกสวะน้ำ
น้ำมันเลิก
ยังว่าเป่า
น้ำไหลอุบาท
น้ำอีหยังจังตัวนั้น
โอ้ยบ่เป็นออก
ทั้งเขาข่อยหน้าหน้าบ้านข่อยพอดีเนาะเป็นโป๊เป็นก่อนเนาะ
บ่เป็นออกเนาะบ่เป็นออก
มาทำเขาหน้าบ้านข่อยเป็นก่อนเนาะ บ่มีถ่วง
เขาจะปล่อยคล้องเขื่อนมาก
บ่ เอาก็ดีแท้
ไปบ้านเห็นบ่เป็นมังกรไม่ได้เป็นยังสิสองเอ้ยเห็นมังกร
งามเนาะ เอ้ยคักเนาะ ว่า
บ้านเอารถไปแล้วบอก
ว่าสิไปส้มเด้อมื้อนี้
เอ้ยน้ำจะยัง
เจ้ามาพอดีเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ยังจังว่าเป็นบ้านเอาบ้าน
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อใดจังซี่ล่ะอันนั้น
ฮะ คือว่าบ้านเอาเจอหัวปี
บอกเราบ่มักหวาน
บ้านบ่ได้ครับ น้ำขัง
น้ำมันไหล
มันได้เรียนหันสงการเรียกผู้ข่อยจะสิว่าที่ปีข่อยบ้านหลาก็
บอกอยู่เพิ่นบ่เฮ็ดแม่
มันจะมันงาม
คนลืนเนาะ
ว่าหนูเดี๋ยวมันมันดำมันดำบ่ได้ง่ายนี่ว่าเดี๋ยวฟังมันงามเลย
มันเปลืองงบเนาะแม่เนาะดำเนาะ
อืม อืม
เปลืองงบประมาณ เอาพี่น้องค่ะตัวเลขนะคะงวดที่แล้วแม่เน่าเพิ่นเก่งให้เจ็ดหนึ่ง
จังว่าหัวฉันน่ะเบิ่งไปหาบ่คนจนกันมื้ออื่น
เจ็ดหนึ่ง
รอคนจนนะครับเนาะ
สิไปแต่เช้าอยู่
แต่ว่ามื้อนี้ก็เว้าให้แฟนคลับฟังแหน่มาแล้วก็อยากถามเลขอันมักแม่เน่าเพราะว่าแม่เน่าเก่งงวดที่แล้วก็มาเพิ่นได้เลขจักทีล่ะ
โอ้ย โอเคเว้า ตีไปซื่อๆได้มาถึก
เลขตามใจชอบ
จับใจก็
เลขตามใจมาก
เลขมาก ถึงฤดูฝน
โซเลข
มันมาโหลดตัวนี้
โซไปซื่อๆก็ถือนะพี่น้อง
คอยเชื่อไปคอยเราไปซื่อๆได้คอยบ่อน เก่งเด็กเก่งเดาอย่างนี้
เก่งเจ้าของบ่ได้ว่าเก่งกับผู้อื่น
แต่ว่า แต่ว่าหัวที่สิบเจ็ดเนาะมันออกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดกับสิบหก
งวดหน้าสิออกตัวใดยาย
สิบเจ็ดกับสิบหกเนาะโอ้ยเงือดไหลาย
มันมีหนึ่งเด้
ฮะ
หนึ่งทั้งหลายหนึ่งยังสิบ่ยังจักตัวนี่บ่เป็นเก้าหนึ่งกลับขึ้นมาเก้าหนึ่งออกไปนี่เขาสิซื้อเขาจะเก้าหนึ่งค่ะแม่นสิ
ยั่งอยู่ครับยั่งอยู่
ถ้าแม่นว่า
ขาแมนกับแมนเก่าหนึ่ง
คิดว่าต้องเป็นกลับ
สิซื้อเก้าหนึ่งแล้วเนาะ
มันสิกลับหัวขึ้นมาอีกแล้วเนาะบัดนี้
ครับ
เออ
เอาเก่าหนึ่งเนี่ยเนาะยายเนาะ
เออเก้าหนึ่ง เก้าเก้าที่เรียกถึง แต่ว่าเป็นบอกว่าคนเกิดมาเมืองสักกันเขากันสักกันมันเขากันที่แล้วเอามืออื่นนี่ล่ะ
ครับ
เก้าหนึ่งบ่แม่
เก้าหนึ่งคิดคือทุกเก้าเก้าที่เรียกได้จำเนาะ
ครับ
จ้างแต่นะ
มันเคยออกกันนี่ครับ
คันมันขึ้นมาเหลือกันมันก็เป็นหาหนึ่งก็ได้ที่หาเลขมันคันมันหนึ่งยั่งละ
ครับ หนึ่งหนึ่งน่าจะเหลือเนาะครับเนาะ
เก้าหนึ่งกับสิบห้าบ่แม่เอาไว้เก็งไว้ซะก่อนบ่
อืมแล้วที่หาหาที่หกหนึ่งเจ้าคือบอก หกหนึ่ง
น่าจะเหลือเนาะครับเนาะ
หกหนึ่งผัดมันมามันเกิดก็โตหันหัวถึงกับเป็นเก้าหนึ่งหันมันหัน
อื มอันนี้เป็น
ถ้าเราออกได้เก้าหนึ่งเนาะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
เออเก้าหนึ่งหันเราออกคือเด้
หนูคิดอยู่
บวกมันย่ามนี่ได้ล่ะ
อืมฮอดได้ดูมันเนาะ
แม่น
เออ
<laughs>
หนูว่าอยู่แม่เนายัน